สวัสดีครับวันนี้ก็จะมากินเซตเครื่องครัวพอดีว่าไปเจอมาแล้วคือมันน่าสนใจมากๆเลยนะให้ดูคร่าวๆก่อนนี่นี่ตอนแรกว่าจะทำกินตามอีโมจิแต่ว่าลองไปค้นหาอีโมจิแล้วมันไม่มีแบบนี้นะเริ่มเริ่มกันที่กาต้มน้ำร้อนกันก่อนเลยนะ New Hotta รุ่น New Hotta คิดว่าข้างในก็น่าจะเป็นแบบพวกลูกอมไหมเปิดยังไงก่อน อ๋อ เปิดมาแล้วนะเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็นลูกอมตามที่คิดไว้เลยก็หมดแล้วลูกอมน่าจะเป็นแบบ feel วิตามินซีนะเพื่อนๆซึ่งขนมในวันนี้นะครับก็ซื้อมาจากร้านที่คล้ายๆกับเหมือนร้านยุคเก้าสิบนะแต่ว่าเขามีหลายอย่างเราจะกินสักสองเม็ด อืมเป็นรสส้มเออวิตามินซีเลยเราจะกดน้ำร้อนกันสักหน่อยตืดตืดตืดเอ้ยมันกดได้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยมันกดได้นะเนี่ยจะได้มาดูเครื่องปั่นน้ำผลไม้กันบ้างเพื่อนๆอันนี้กดไม่ได้นะเป็นสติกเกอร์คิดว่าก็คงเหมือนกันหมดเลยนะขนมอะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอันละประมาณสิบบาทอู้ไม่เหมือนกันว่ะนี่นี่ครับผม เป็นแบบนี้อ๋อ มันเป็นเครื่องปั่นไงเพื่อนๆมันก็เลยจะเป็นแบบเม็ดละเอียดเล็กๆเขาเป็นไอเดียแบบนี้นะครับประหนึ่งว่า ปั่นเสร็จแล้ว เรามาลองชิมเลย อืมออกรสมะนาว อันนี้แบบอร่อยอยู่นะ ให้ feel แบบมะนาวปั่นปิ่นโตจ้า ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มาไม่ยาวมากนะเพื่อนๆมีมาแค่สามอย่างอยากให้รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปตามหามารีวิวมาดูกันก่อนเลยนะครับผมทุกวันนี้ยังมีใครห่อปิ่นโตไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงานบ้างหรือเปล่าครับบางคนก็แบบว่าอยู่กับที่บ้านเนาะเอาข้าวจากที่บ้านไปกินก็ประหยัดมันดันไม่ได้นะปกติปิ่นโตใช่ปะมันจะดันตรงนี้ได้โอ้ยเมนูแรกของเราคือ ทะดา ลูกอม หมดแล้วนะมีเมนูเดียวนะเพื่อนๆเนี่ยหมดแล้วเอาไว้พกไปโรงเรียน <laughs> มันจะอิ่มไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมลูกอมกันเราก็ได้หกสี ซึ่งคิดว่า รสชาติเหมือนกันหมดเลยต่างแค่ที่สีและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ใครที่มีขนมอะไรแปลกๆก็ลองแนะนำมาได้นะครับที่สำคัญใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ